สวัสดีครับผม สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ สวัสดีทุกคนที่ติดตามช่อง YouTube วีระพลการช่างออนไลน์ทุกคนนะครับ สวัสดีสปป.ลาวนะครับ ชาวกรุงพนมเปญชาวเมียนมาทุกคนนะครับ ที่ติดตามช่อง YouTube ของผมอยู่นะครับ แล้วก็เพื่อนๆพี่ๆทุกคนที่เข้ามารับชมวิดีโอนะครับ อยู่กับมีโอนะครับ มีโอรุ่นนี้ มีโอรุ่นนี้มันจะต้องเป็น2ตานะ แต่เขาไปเอาหน้ากากตาเดียวมาใส่นะครับนี่ นะครับ รถคันนี้ วาล์วรั่วครับสตาร์ท ไม่ติดเลยนะครับถอดหัวเทียนออก เอานิ้วมืออุดรูหัวเทียนก็ไม่มีกำลังอัดนะครับเดี๋ยวผมจะพาถอดดูว่า วาล์วมันรั่วจริงไหมนะครับน้ำมันดีไฟดีนะครับรถคันนี้เป็นรถอาแปะรู้จักกันนะครับ ให้ไปทำร้านอื่นยังไงก็ไม่ไปบอกว่าไม่ต้องรอครับรถผมเยอะ ไปเดี๋ยวเราลื้อดูกันครับว่าวาล์วรั่วจริงหรือเปล่านะครับ ค่อยๆทำเป็นขั้นเป็นตอนไปเดี๋ยวลื้อกัน ลำดับแรกเราต้องคลายน็อตล็อก เข็มกัดรัดหม้อกรองออกก่อนนะครับปากต่อกรองระหว่างคาบูแล้วก็นี่ครับ น็อตแป้นลีด2ตัว ว่าจะเอาให้เสร็จวันนี้แหละครับรถคันนี้ เสร็จหรือเปล่าไม่รู้ เดี๋ยวดูก่อน รถรุ่นนี้มันทำยากครับ มันจะมียางหุ้มอะไรเต็มไปหมดเลย เนี่ยผม ได้ทำการ ใช้ปั๊มอัดฉีดแรงดันสูงล้างให้สะอาดเลยนะ ถ้าผมไม่ล้างผมก็ทำงานลำบากครับมันเลอะนะครับเนี่ย ผมพยายามล้างทำความสะอาดให้อย่างดีเลยนะครับถึงมันจะไม่ดีเต็มร้อยก็ อย่างน้อยๆก็ขอแค่ว่าให้เราได้ทำความสะอาดให้เขาครับ ยางพวกนี้ก็ต้องเอาออกให้หมด ต้องเอา นี้ออกก่อน ชุดคอยหัวเทียน มันไม่สามารถรื้อเครื่องซ่อมบนรถได้นะครับรถรุ่นเนี้ย ถ้าเป็นรถเดิมๆยางหุ้มอะไรมันเต็มไปหมดเลย เนี่ยถ้าเป็นรถเดิมๆเนี่ย มันซ่อมง่ายครับ หมายถึงว่าลักษณะการจำการอะไรของน็อตเนี่ย พวกเนี้ยผมยิ่งชอบเลยถ้าเป็นรถแบบเนี้ย ถ้าเป็นรถ ที่เคยผ่านการซ่อมมาแล้วพวกหัวน็อตพวกอะไรเดิมๆก็ไม่ใช่น็อตเดิมโรงงานอ่ะ เวลาเราประกอบมันต้องมันไล่เทียบน็อตความยาวของน็อตนู่นนี่นั่นนะครับมันไม่เหมือนรถเดิมๆเนี่ย รถเดิมๆอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นน็อตอย่างนี้ จุดไหนตรงไหนตรงไหน เอาใส่กระสอบปุ๋ยมาผมก็ประกอบได้ ขอแค่เป็นรถเดิมๆรุ่นนี้ นะครับเพราะว่ามันอยู่ในสมองหมดแล้ว ทำบ่อยครับเมื่อก่อน ออกแล้ว ทีนี้ก็ถอดท่อไอเสียออก แล้วก็จะถอดฝาครอบวาล์วได้แล้ว ถอดฝาสูบ เดี๋ยวไปเอาสายลมมายิงน็อตท่อไอเสียออกก่อน เนี่ย ถอดไม่ออกสักตัวเลยเนี่ย โอ้ เดี๋ยวผมยกออกถอดฝาสูบออกไป ทำข้างนอกเลยไปผ่าหัวน็อตมันออก เดี๋ยวคลายน็อตปลายท่อก่อน เดี๋ยวผมใส่น็อตยึดคาไว้ก่อน ตายตายตาย งานแบบนี้ นี่ แล้วมันก็จะมีน็อตเกลียวปล่อยตรงนี้อีกตัวหนึ่ง เอาเบอร์8นี้ออก มีโอรุ่นนี้มันจะมีท่อบำบัดไอเสีย ยกออก ออกได้แค่นี้แล้วเราก็ ถอดน็อตตัวนี้ ออก ไอตัวนู้นเดี๋ยว เอาออกพร้อมฝาสูบกับท่อไอเสีย สตาร์ทไม่ติดเลยไม่ใช่สตาร์ทติดยากนะมันไม่ติดเลยครับ <coughs> เนื่องจากกำลังอัดมันรั่วครับ ระยะห่างของวาล์วไอเสียผมได้ปรับตั้งแล้วก็ไม่ดีขึ้นนะครับ เอาน้ำมันล่อก็ไม่ดีขึ้นเบนซินหยอดกอกลงปากคาบูก็ไม่ดีขึ้นครับ โอลิงพวกนี้ก็เสื่อมสภาพหมดแล้ว ก็เดี๋ยวแกล้งเจ้าของมัน ถ้าเขางบน้อยผมก็จะซื้อไอ้นี่มาใส่ให้ครับ ซื้อเป็นประเกียนสตรอเบอรี่เอา นะครับมันได้มาหลายอย่างหน่อย ถอดน็อตข้างเสื้อ รถที่มันเครื่องยนต์จะหลวมแหล่ไม่หลวมแหล่เนี่ย ใช้ไปนานๆเนี่ยเขาเมาไอเสียมันเกาะบ่าวาล์วครับ เกาะบ่าวาล์วไอเสียทำให้รถสตาร์ทไม่ติดครับ80%ถอดน็อตจานโซ่ราวลิ้นก่อน ผมไม่ได้ทำคลิปประกอบให้ดูนะครับ รถคันนี้จะไม่มีคลิปประกอบมีแต่คลิปรื้ออย่างเดียวนะครับเพราะว่ารื้อให้ดูว่าอยากให้เขา คนอื่นๆได้รู้ได้เห็นครับว่า รถที่มันสตาร์ทติดยากเนี่ย ทั้งที่เราคาบูล้างแล้ววาล์วตั้งแล้วเนี่ย วาล์วไม่คิดคาบูล้างแล้วแต่รถมันไม่ดูดน้ำมัน หรือว่าวาล์วมันรั่ว มันเป็นยังไงนะครับ มันรั่วเพราะสาเหตุอันใดนะครับ เดี๋ยวผมจะยกออกไปคลายน็อตปลายท่อไอเสียออกก่อน เอาออกหมดพร้อมกันทีเดียวเลย ใครบอกมันถอดไม่ได้ ติดอะไรอีก ออกยากนะ ต้องยกออกมาอย่างนี้เลย เดี๋ยวจะเอาหินเจียผ่ามันออก นี่ หินเจียผ่าหัวน็อตตัวนี้ออกแล้วเราก็ล้างเกลียวให้เขาใหม่ มันไม่เคยได้ถอดมาเลยเนี่ย มันวาล์วตัวไหนรั่วไม่รู้ เดี๋ยวผมเอาหินเจียผ่าหัวน็อตออกก่อนเดี๋ยวค่อยมาเจอกัน
เป็นลักตัดอย่างของเขาออกอีก
นี่ครับผ่าเอาหัวน็อตออก
บ่
ผ่าอย่างนี้แล้วก็ เดี๋ยวเอาคีมล็อกมาจับออก งานมาทำอย่างนี้
ไปเข้าคือนี่แหละไปเดินย่างเล่นกันมาแล้ว เอาอย่างนั้นมันคิดหอดฝาสูบเสื้อสูบคุณด้วยน่ะ
โอ้ย น่าเบื่อ จับไปนะ
น่ะ
จับนี่ไว้ เอานิ่งๆเด้อ
ไม่ เนี่ยนี่บ่
เห็นไหม ใช้หินเจียพาเลย เพื่อที่จะ ให้มันออกง่ายๆหน่อย คีมล็อกจับมันจะได้ไหม ไม่ออก นี่ครับพา
ใบอย่างกับใบ
ใบกระท่อม
กระท่อมหยับหยับหยับ
นี่ พาออกอย่างนี้เลย
เออ มันออกคือ
จับให้ได้
ผู้เฒ่ากินมากเนี่ย
จับ ตัดเลย ไม่ว่ากันนะครับ มันถอดไม่ได้จริงๆอ่ะ ดีกว่าเราจะไปใช้ความรุนแรงกับมันแล้วมัน เสียของแล้วนู่นนี่นั่นอีก ซ่อมรถผมไม่ค่อยนี่เท่าไหร่หรอกผมกลัวแต่สีถนนชัยแหละ กรณีที่อธิบายยังไงก็ไม่ฟังอ่ะ พูดจนปากเปียกปากแฉะก็ว้าว ว้าวอยู่หันแหละครับเว้าวกไปวนมา พยายามอธิบายปัญหาให้เข้าใจกับว่าเข้าใจแล้วก็ เว้าวกไปวนมาอยู่คือเก่าจนได้ย่างหนี บอกกับว่าฟัง
ศรีถนนชัย เรามาถามว่าให้อย่างเราหู้ว่าศรีถนนชัยมันทำได้ทุกอย่างเนาะ
นี่ ยกขึ้นได้แล้ว ออกแล้ว นี่ครับ เดี๋ยวผมเอาเบนซินเกาะให้ดูนะ เนี่ยเขาเมาเราเนี่ยที่มันเกาะอยู่ตามบ่าวาล์วอ่ะ มันทำให้วาล์วปิดไม่สนิท นี่เบนซิน กรอกใส่ไอดีก่อนเลย นะครับ ไม่มีน้ำมันรั่วซึมออกมานะเห็นไหม นะครับถ้าจะมีก็มีแต่ ไอเสียนะครับ100ผมเอา0 บาทนะครับ สำหรับรถคันนี้คือวาล์วไอเสียรั่ว 100% นะครับไม่มีอย่างอื่นใดแน่นอนนะครับ เพราะว่าอาแปะแกพยายามเปลี่ยนหัวเทียนแล้วมันก็ไม่ติด นะครับก่อนหน้านี้ผมก็ล้างคาบูตั้งวาล์วให้แกไปแล้ว ก็เตือนแกไปแล้วว่ารถคันนี้กำลังอัดมันไม่ค่อยดีแล้วนะวาล์วมันเริ่มจะไม่ดีแล้วนะ ก็ตั้งวาล์วให้แกขี่ไปได้เป็นปี มันก็มาเป็นอีก นี่เห็นไหม นี่ถ้าเราเทเบนซินใส่เนี่ย มันมีน้ำมันไหลซึมออกมาในลักษณะเนี่ยแสดงว่าวาล์วไอเสียรั่วนะครับถ้าเราอยากรู้ว่าวาล์วมันคิดไม่คิดเนี่ยนี่ ถ้าเราหมุนกระเดือไอแกนราวลิ้นมันลื่น มัน หมุนแล้วมันลื่นประมาณเนี่ยครับภาษาอีสานหมุนแล้วมันลื่นประมาณเนี่ยบ่ติดขัดอ่ะหมุนลื่นๆบ่หนืดอ่ะแสดงว่าวาล์วมันบ่ยันนะครับนี่ ถ้าหมุนอย่างเงี้ยแล้วมันลื่นๆเนี่ยวาล์วไม่ยันแน่นอน นะครับเกิดจากเขม่าเหล่านี้แหละไปเกาะอยู่ตามแกนไปตามใบวาล์วทำให้ใบวาล์วปิดไม่สนิทนะครับ100ไม่เอาสักบาทนะครับวาล์วไอเสียรั่วนะครับ นี่ครับเมื่อวานได้ประกอบ ชุดบน Yamaha Jupiter คันนี้ลงวิดีโอไปแล้วนะครับ ลงบนแพลตฟอร์ม YouTube ไปแล้ว นี่ก็เหลือให้เจ้าของรถเขาไปซื้อชุดคลัตช์มาให้ประกอบนะครับ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสประกอบให้ดูอีก เดี๋ยวพาไปดูในตัว เสื้อสูบนะครับ นี่ครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะหมุนเอา ไอ้นี่ลงไปดูก่อนครับว่า ปลอกสูบมันเป็นรอยไหม ปลอกสูบไม่มีรอยครับ คลิปนี้ก็น่าจะอ่านงานขาด 100% นะครับ ก็คือ วาล์วไอเสียรั่วนะครับสำหรับ Yamaha Mio คันนี้2ตาคันนี้แต่เขาใส่หน้ากากตาเดียวมานะครับสาเหตุที่เขม่าไอเสียมันเกิด ขึ้นได้เพราะอะไรนะครับ หนึ่งเลยนะครับ น้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ ค่าออปเทนไม่ค่อยดีก็เป็นไปได้นะครับ สองนะครับเนี่ยเขม่าไอเสียเราเนี่ย ใบเลื่อยกิ้มยังไม่อยากจะออกเลยนะครับ เขม่าไอเสีย อาจจะเกิดจากน้ำมันเครื่อง ขึ้นห้องเผาไหม้นะครับแล้วทำให้รถ มันเผาไหม้ไม่หมดนะครับ ก็เลย สาเหตุที่มันน้ำมันเครื่องมันขึ้นห้องเผาไหม้ได้ก็จะมีอยู่สองแบบหนึ่ง คือลูกสูบเป็นรอยสองคือ แหวนกวดน้ำมันมันติด นี่ แหวนกวดน้ำมันมันเป็นยังไงนี่คือแหวนกวดน้ำมัน อันนี้คือแหวนกำลังอัด อันนี้คือแหวนกำลังอัดนี่ ครับ ชุด นับจากหัวลูกสูบลงไป1 2 3นี่ คือแหวนชุดเนี้ยนะครับ ชุดที่มันอยู่ปลายเล็บผมที่มีดำๆเนี่ย นะครับ นี่แหละคือชุดแหวนซับน้ำมันมันติดนะครับ พอแหวนซับน้ำมันมันติดไม่สามารถรีดน้ำมันกลับหมดได้นะครับ น้ำมันที่เหลือก็จะ คอยดันขึ้นห้องเผาไหม้ พอขึ้นห้องเผาไหม้ปุ๊บ มันเผาไหม้ไม่หมดก็จะเกิดคราบเขม่าไอเสียนะครับ รถมันเผาไหม้ไม่หมดนะครับ เผาไหม้ไม่สมบูรณ์นะครับ เนื่องจาก เกิดจากแหวนซับน้ำมันมันติดนะครับ บางคนก็ใช้งานมานานๆ ทุกวันนี้มันมีน้ำยา flushing ขายนะ แต่ก็ต้องดูจังหวะดูเลขไมล์รถเราด้วย ดูปีรถเราด้วย อยู่ๆไป flushing นะครับ flushing เสร็จเติมน้ำมันเครื่องใหม่เข้าไปรถมีโอกาสควันขาวได้ ก็เป็นไปได้นะครับ ถ้าจะ flushing ก็ต้องดูเหตุและผลด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่ารถเราควันขาวอยู่แล้วยิ่งไปเติมน้ำยา flushing เนี่ย น้ำยา flushing เนี่ยมันจะไปกัดเอาเขม่าที่มันอยู่ตรงร่องแหวนนี่ออกนะครับ บางทีก็ควันขาวได้นะครับ นี่ อีกเคสหนึ่งนะครับ มาเตือนกันเลยเนี่ย ถ้า O-ring ครอบราวลิ้นกับ O-ring ฝาวาล์วรั่วแล้วไม่ยอมเปลี่ยนนะครับ ผลเสียที่จะตามมาคือลูกยางตัวนี้แตกนะครับ ลูกยางแท่นเครื่องตัวนี้แตกแล้วก็บูชแท่นเครื่องตัวล่างสึกเลยนะครับ ถ้าบูชแท่นเครื่องตัวล่างสึกเนี่ย ถ้าอัดบูชไม่มีประสบการณ์ก็อาจจะเอาออกยากหน่อยนะครับ แต่ถ้าตัวนี้แตกก็แค่ถอดยูนิแท็กนี้ออก แล้วก็เปลี่ยนได้นะครับ ไปเดี๋ยวเราไปถอดฝาสูบดูกัน นะครับ ว่ามันรั่วในลักษณะไหน ทุกวันนี้มันมีน้ำยาล้างเขม่าไอเสียนะครับ ซื้อได้ตามศูนย์ยามาฮ่า ตาม ศูนย์ยามาฮ่าก็มีขายครับ ขวดสีดำๆอ่ะ ขวดหนึ่งก็ประมาณ 70-80 บาทนะครับ ให้เราซื้อเติมประมาณช่วงที่น้ำมันเหลือน้อยๆครับ น้ำยามันจะได้เข้มข้นหน่อย เติมสัก2 ขวด ไม่ต้องทำบ่อย ประมาณ ปีหนึ่งทำ ปีหนึ่งซื้อน้ำยาพวกนี้เติมสัก3 ครั้งก็ยังดีนะครับ เพื่อที่จะให้ อย่างน้อยๆมันก็ต้องล้างเขม่าไอเสียชำระเขม่าไอเสียพวกนี้ออกให้เรา ได้ไม่น้อยก็มากนะครับ เห็นไหม หนาตึ๊เลยเนี่ย เดี๋ยวผมจะถอดออกให้ดู ตอนแรกก็ว่าจะไม่ได้ถอดให้ดูแล้วก็ ไหนๆก็ถอดแล้วก็ทำให้ดูให้มันจบๆไปเลยว่า ผมได้ confirm อยู่แล้วว่า100ผมไม่เอาสักบาทนะครับ เพราะว่ารถคันนี้วาล์วไอเสียมันรั่วอยู่แล้ว จากประสบการณ์ไม่มีพลาดครับ นี่ครับผมได้ จะผ่าฝาสูบให้ดูเลย เนี่ย เดี๋ยวจะหาว่าทำไมไม่เช็ควาล์วให้ดูก่อน เนี่ย ถ้าเราโยกอย่างเงี้ย ไม่ดังแน่นอนนะครับ นี่เห็นไหม ยังไงก็ไม่รั่วครับ ไม่รั่วนะครับ นี่ก็จะเป็นเครื่องมือพิเศษ เชื่อมน็อตเบอร์10เบอร์12ที่มันเป็นเกลียว M6 อ่ะ ใช่ป่าวะ ใช่แหละถ้าเอาเป็นว่าน็อตตัวผู้เบอร์12อ่ะทั่วไปสำหรับเกลียวมอเตอร์ไซค์ เชื่อมใส่ กระตุกออก นี่แคมเคิมก็ยังดีอยู่ท้องเทิงก็ไม่เสีย ลูกปืนแคมรุ่นนี้นะครับลูกใหญ่เบอร์6904นะครับ ลูกเล็ก6002ลูกที่มันอยู่ด้านในนู้น มันเขียนไว้อยู่6002นะครับ เดี๋ยวผมจะถอดเอากระเดื่องวาล์วออกมา กระเดื่องวาล์วรุ่นนี้ค่อนข้างที่จะแน่นนะเกียนกระเดื่อง อันนี้ไม่ได้ใส่ถาดใส่อะไรก็อย่าว่ากันเด้อนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวผมก็ต้องทำความสะอาดล้างให้ลูกค้าอย่างดีอยู่แล้ว ใครที่เคยดูคลิปของผม ถ้าเครื่องตัวไหนที่ผมไม่ล้าง แสดงว่ามันต้องมีอะไรแล้ว นะครับ ผมซ่อมเครื่องผมล้างให้สะอาดทุกตัวนะครับ ถ้ามันไม่สะอาดก็ผมจนปัญญาแล้ว นี่เครื่องมือพิเศษ กระตุกออก ออกยากยาก ถ้าไม่ได้จังหวะ ของเขาเขาก็ไม่อยากจะออกให้เรา นี่ครับ ตัวเลขจะอยู่ที่เท่าไหร่61ไอเสีย61เดี๋ยวดู ID 60เท่าไหร่ หรือต่ำกว่า60ผมเชื่อว่า กระเดื่องวาล์วเนี่ยตัวไหนที่ตัวเลขน้อยๆเนี่ยผมจะเอาไว้ ID ตัวเลขไหนเยอะๆเอาไว้ไอเสีย อันนี้เบอร์อะไร61เหมือนกันนะครับ พอดีรุ่นพี่เมื่อกี้ที่เขามา เขาเอาไอ้นี่ต้นไอ้นี่ใบไอ้นี่มาให้ครับ เขาเรียกว่า อะไรนะ ใบลังจืดครับ ลังจืด เอามาไว้ต้มกินน้ำมัน ครับเอาไว้ล้างขับล้างสารพิษในร่างกาย นะครับลังจืด มันเป็นสมุนไพรพื้นบ้าน ใบวาล์วไอดีก็ เริ่มจะสุดแล้วไม่รู้เปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยนเดี๋ยวดูก่อน เนี่ยไอเสีย เนี่ยเห็นไหม นี่ครับ เปิดเลยพี่เปิดขึ้นเลยเขาเมาไอเสียเหล่านี้แหละ ที่มันทำให้วาล์วรั่วนะครับ
แล้วเปลี่ยนน้ำมันเชียงนะ รถตามโซเบ
เอาตอนไหน
ตอนนี้รถแล้ว
รอเอาเลยเหรอ
ฮะ
รอเอาไปเลย
เอาไปแล้ว ฮัลโหล ฮัลโหล
บางคันเอาโซเนกขีด เขาเมาเหล่านี้มันก็หลุดแต่คันนี้มันไม่หลุดเลยมุมนี้มันนั่นเยอะมาก
เอาวางเยอะ ตาม
นะครับ
ตาม
ตามนั้นเนาะ
เอา
สาเหตุที่สตาร์ทไม่ติดก็ได้รู้ได้เห็นกันแล้วว่าเกิดจากอะไร เกิดจากเขาเมาเกาะไอเสียที่บ่าวาล์วนะครับไอเขาเมาไอเสียเกาะเยอะจัดตามบ่าวาล์วนะครับ ทำให้วาล์วปิดไม่สนิทนะครับ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับถ้าเห็นว่าเป็นองค์ความรู้ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ผิดพลาดประการใดผมก็ขอโทษขออภัยทุกคนนะครับถ้าดูแล้วว่าผมพูดมากนู่นนี่นั่นก็ ยินดีให้กดข้ามนะครับเราไม่ว่ากันอยู่แล้วนะครับมัน ถ้าดูแล้วว่ามันนู่นนี่นั่นก็อย่าคอมเมนต์ที่มันเสียหายนะครับ